สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับผมนะครับนายหล้าบ้านเฮานะครับในช่วงของโค้งอันตรายแต่ถ้าเกิดเราไม่โค้งนะครับเราขับรถไปถ้าเกิดไม่โค้งนี้อันตรายยิ่งกว่าแน่นอนนะครับแต่ว่าวันนี้นะสิ่งที่ผมจะนำเสนอวันนี้ก็คืออยากให้เพื่อนดูว่าอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการวัด ความลาดเอียงของถนนนะครับเวลาเข้าโค้งเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าถนนจะเอียงนะฮะแต่ทีนี้อุปกรณ์ที่ผมจะ DIY แล้วก็นำเสนอให้เพื่อนดูตอนนี้ก็คือนะครับเป็นอุปกรณ์ที่แบบทำขึ้นมาง่ายๆนะครับเพื่อนก็ไม่ได้ยุ่งยากเรื่องอุปกรณ์นะครับและวิธีการใช้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูนะครับว่าเราทำยังไงกันบ้างนะครับ นั่นนี่แหละครับนี่ก็คืออุปกรณ์ที่ผมจะใช้นะเพื่อนก็ไม่มีอะไรมากนะก็จะมี Tupperware ที่ใช้สำหรับใส่อาหารนะเพื่อนเนาะนะฮะ Tupperware ก็จะเป็นปกติก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าผมจะใช้ปากกาเมจิกนะครับในการขีดเส้นแต่เราต้องใช้ไม้บรรทัดในการขีดนะเพื่อนเพื่อให้มันตรงนะครับถ้าเกิดเราวัดไม่ตรงแล้วก็จะมีปัญหาแน่นอนนะฮะพอเราวัด พอเราขีดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็จะเทน้ำใส่ครับเพื่อนผมก็จะเทน้ำใส่ให้จนถึงระดับของตรงนี้มันจะเอียงหน่อยๆนะเพื่อนโอเคผมจะใส่น้ำเข้าไปจนถึงระดับของเนี่ยครับที่ผมขีดไว้นะให้ตรงนี้พอดีนะครับเพื่อนแล้วจากนั้นผมจะปิดฝา พอปิดฝาเสร็จปุ๊บนะฮะเมื่อเราปิดฝาเสร็จเรียบร้อยนะครับสิ่งที่ผมจะต้องทำต่อไปก็คือผมจะนำไปไว้ในรถฮะ ผมก็จะนำมันไปไว้ในรถนะครับซึ่ง นะฮะในรถเนี่ยฮะก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนแต่ตอนนี้มันมีกระดาษทิชชู่อยู่ผมก็จะเอากระดาษทิชชู่ออกนะฮะแล้ว นี่ครับเพื่อนพอเราได้ระดับน้ำที่เราต้องการเรียบร้อยนะครับผมก็จะนำไปไว้ในรถนะฮะซึ่งรถนี่ทำไมผมต้องใส่ในรถเพราะว่าผมต้องขับไปในที่โค้งนะฮะแล้วก็เราจะสามารถที่จะวัดความลาดเอียงของมันได้ผมจะเปิดเข้าไปแล้วนะเพื่อน ผมก็จะนำตัวนี้นะครับไปวางที่ตรงนี้ครับเพื่อนตรงที่หน้าเราตรงนี้นะตรงนี้นะครับแล้วผมต้องหาที่ยึดนะฮะผมจะต้องหาที่ยึดให้เรียบร้อยก่อนนะครับถ้าเกิดไม่หาที่ยึดเวลาเราโค้งเนี่ยแน่นอนที่สุดนะฮะมันก็จะ เอียงไปข้างไหนข้างหนึ่งแน่นอนนะมันก็จะกลิ้งไปนะฮะแต่ตอนนี้ผมก็เดี๋ยวผมจะจัดการนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมต้องทำก็คือผมจะต้องหากล้องไว้ตรงนี้1จุดนะฮะเดี๋ยวผมจะต้องเอากล้องไว้ตรงนี้1จุดนะฮะเพื่อส่องไปข้างหน้าตอนนี้ผมไม่มีกล้องนะผมก็จะมีกล้องที่ส่อง สำหรับหน้ารถนะฮะก็จะเป็นกล้องวิดีโอนะฮะแต่ว่าผมจะติดกล้องตรงนี้ไว้อีก1กล้องนะฮะเพื่อ จะได้เห็นนะครับใน movement ของการขับรถนะครับว่าเข้าโค้งหรืออะไรยังไงนะฮะที่ไหนนะจะชัดเจนมากขึ้นนะครับและสิ่งที่ผมจะใช้ในการวัดก็คือตัวนี้นี่เองนะครับเพื่อนๆก็คือระดับน้ำตรงนี้ถ้าเกิดเวลาเข้าโค้งเนี่ยระดับน้ำมันจะเอียงไปทางไหนนะเดี๋ยวเราอธิบายใน ต่อไปแล้วกันนะครับเพื่อน โอเค เมื่อเราติดตั้งอุปกรณ์ไปแล้วเรียบร้อยในรถนะครับเพื่อนครับเราก็จะไปกันนะครับไป นะครับ ทดลองดูนะฮะว่า ความลาดเอียงของถนนจะเป็นยังไงครับ มาเริ่มกันเลยเพื่อนนะผมจะขับไปแล้วนะครับ โค้งข้างหน้านี่ยังไม่ใช่นะเพื่อนนี่เป็นทางตรงที่ขึ้นไป สิ่งที่มันเพื่อนอยากให้เพื่อนสังเกตนะก็คือด้านบนนะครับทางด้านซ้ายมือผมจะทำหน้าจออีกอันหนึ่งที่เอาเฉพาะที่เป็นกล่องระดับน้ำเลยนะเพื่อนนี่โค้งหน้าที่มอไซค์กำลังมานั่นแหละนะโค้งนั้นที่กำลังจะวัด นะครับให้เพื่อนสังเกตดูระดับน้ำในกล่องนะฮะ เนี่ยนี่ตอนเข้าโค้งที่พีคที่สุดเพื่อนนะนี่น่าจะเนี่ยผมแคปออกมาแล้วเพื่อน นะครับ แล้วก็ผมก็ เพื่อนจะเห็นได้ว่าผมเขียนไว้ 12 องศานะเราจะมาดูว่าวิธีการ แคปเอาภาพนี้ออกมาเนี่ยทำยังไงนะฮะเพื่อนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันผมใช้โปรแกรมสำหรับการตัดต่อนะครับเพื่อนนี่ก็เป็นการตัดต่อวิดีโอเป็นโปรแกรมที่ผมใช้ตัดต่อผมก็จะเล่น วิดีโอนะฮะให้เล่นไปเรื่อยๆก่อนแล้วหลังจากนั้นก็เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีภาพที่ รถกำลังเข้าโค้งนะพอถึงเข้าโค้งเสร็จเรียบร้อยนะเพื่อนมันก็จะมีผมก็จะหยุดนะหยุดวิดีโอแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เพื่อนสังเกตเห็นนะฮะว่าผมจะใส่ ไม้โปรเทคเตอร์นะจริงๆแล้วเขาเรียกว่าครึ่งวงกลมเนาะจริงๆแล้วตัวนี้เป็นใช้สำหรับในการวัดองศานะครับที่เกิดเราเรียนเรขาคณิตเนาะเราก็จะใช้ครึ่งวงกลมนะฮะหรือไม่โปรเทคเตอร์ในการวัดองศานะฮะตัวนี้ผมกำลังหาจุดนะเพื่อนผมพยายามหาจุดที่จุดพีคที่สุดในการเข้าโค้งหมายถึงว่าโค้งที่ เหมาะสมหมายถึงว่าจุดสุดยอดของการเข้าโค้งจุดโค้งอ่ะฮะนะน่าจะเป็นจุดโค้งแล้วตรงนี้ผมกำลังหาอยู่เพื่อนนะ พอเราหาได้เสร็จปุ๊บนะเดี๋ยวสักพักเรา จะดูที่ระดับน้ำเนี่ยผมแคปหน้าจอได้ที่มีระดับน้ำ ที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดนะครับเพื่อนแล้วหลังจากนั้นผมก็จะแคปเอาไว้ จริงๆแล้วก็ไม่ได้ใช้โปรแกรม อะไรมากมายนะเพื่อนมันก็จะมีการ แคปหน้าจอไว้นะครับเพื่อจะได้เห็นว่าตรงนี้นะครับมันเป็นจุดที่พีคที่สุดเนี่ยตอนนี้กำลังหาอยู่มันหายังไงให้มันชัดมากๆเพื่อนนะถ้าเกิดเราหาได้ชัดแล้วมันจะดีมากนะถ้าเกิดเรามันไม่ชัดเนี่ยนะครับองศาเราก็จะไม่ถูกต้องมันก็จะเปลี่ยนไปเนาะแล้วก็อาจจะทำให้การดู องศาของเราไม่ได้นะผมก็ใช้วิธีการแคปหน้าจอนะเพื่อนอ่ะแคปมาได้ละเพื่อน เสร็จปุ๊บแล้วหลังจากนั้นนะผมก็จะทำการ นะครับ ใช้นะครับ นี่แหละโปรแกรมแคปหน้าจอเนี่ยแหละเพื่อนนะฮะเพื่อทำให้ภาพมันขยายขึ้นจะได้มองเห็นชัดเจนขึ้นเนาะ นะครับแล้วหลังจากนั้นผมก็จะใช้อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่อยู่ในSnap นะฮะ จริงๆแล้วก็คือโปรแกรมแคปหน้าจอนั่นแหละนะครับคือผมจะใช้ไม้บรรทัดเป็น ภาพอาจจะเล็กไปนะเดี๋ยวทำให้มันขยายใหญ่ขึ้นเพื่อจะได้เห็นขยายใหญ่ขึ้นแล้วเพื่อนครับในโปรแกรมSnap นะฮะมันก็จะมีไม้บรรทัดที่สามารถหมุนได้เพื่อนเห็นไหมมันสามารถเป็น หมุนเป็นองศาด้วยตอนนี้เป็น10 11เนี่ยผมก็จะเอาไม้บรรทัดไปทาบที่ระดับน้ำนะเพื่อนสังเกตดู ระดับน้ำที่ได้มา สิ่งที่เพื่อนสังเกตเห็นนะฮะก็คือจะเห็นได้ว่าพอโค้งข้างในนะเพื่อนระดับน้ำจะลดลงต่ำกว่าเส้นที่ผมขีดไว้เนาะแต่ว่าระดับน้ำที่โค้งข้างนอกนะที่เป็นโค้งทางด้านขวามือปกติเราพวงมาลัยอยู่ด้านขวามือใช่ไหมเพื่อน ระดับน้ำมันก็จะสูงกว่าเส้นที่ผมขีดไว้ตามปกติเนาะโดยประการเมจิกนะแต่ปรากฏว่าพอเราทำแบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็ต้องจะอ่านเนาะเพื่อนต้องอ่านให้ทั้งสองด้านนะฮะก็คือด้านข้างบนแล้วก็ด้านข้างล่างตอนนี้เขียนไปได้ไม่มองเขียน เนี่ยให้ชัดเจนเนี่ยผมจะเขียนไว้12องศานะเพื่อนนะ12องศาองศานี่ไม่ใช่องศาเซลเซียสนะไม่ใช่ความร้อนนะ <laughs> แต่ว่าเป็นองศา ของมุมนะฮะเพื่อนเป็นมุม12องศานั่นเองครับนี่ก็คือความลาดเอียงนะฮะซึ่งผมใช้โปรแกรมจริงๆไม่ใช่โปรแกรมนะเพื่อนมันเป็นแค่ แอป Snap นะครับ ในคอมพิวเตอร์ของทุกเครื่องก็จะมีในการโปรแกรมแคปหน้าจอนะฮะผมก็ใช้ไม้บรรทัดในการวัดอีกทีหนึ่งเวลาเราทาบเสร็จเปิดแบบเนี้ยนะเพื่อนนะเราก็จะมองเห็นว่าจะ องศาหรือมุมนะฮะก็จะเป็นไปตามที่เราหมุน ไม้บรรทัดนั่นเองเพื่อน สรุปแล้วโค้งนี้นะฮะก็จะมีความลาดเอียงอยู่ที่12องศาครับเพื่อนครับโค้งนี้เป็นโค้งจากคลิปคราวที่แล้วนะฮะผมเรียกชื่อจริงๆแล้วชาวบ้านเขาเรียกนะฮะชื่อโค้งจันกล้วยนะฮะโค้งนี้ค่อนข้างจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายครั้งหลายคราด้วยกันนะครับเพื่อนแล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอวันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ในการวัดความลาดเอียงนะฮะของถนนนั่นเองครับนี่ครับถ้าเพื่อนชอบคลิปอันนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย